สวัสดีค่ะ วันนี้นำเอาต้นแก้วนะคะ เป็นดอกแก้วที่เป็นไม้มงคลค่ะ มาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมกันนะคะ เป็นไม้ประดับมงคลที่ต้นไม่ใหญ่นะคะ ทรงพุ่ม ใบเป็นระเบียบสวยงาม แล้วก็ดอกสีขาวสวย แล้วก็หอมนะคะ มีชื่อเรียกหลายอย่างเหมือนกันค่ะ จ้าพริก ตะไหลแก้ว แก้วพริก อันนี้ก็จะเป็นภาคเหนือนะคะ ส่วนแก้วขี้ไก่ก็เป็นทางยะลา กามูนิงนะคะ ก็ปัตตานีค่ะ และ ชื่อ China Box Tree Orange Jasmine Andaman Satinwood ชื่อวิทยาศาสตร์ก็จะเป็น Murraya Paniculata Linn หรือว่า Jack M Exotica Linn เขาอยู่ในวงของ Rutaceae นะคะ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของต้นเขานะคะ เขาจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ ความสูงก็ประมาณ ห้า เมตรค่ะ มีใบประกอบเป็นใบขนนกนะคะ ใบย่อยจะรูปไข่ ดอกก็จะเป็นช่อสั้นๆ ปลายกิ่ง มีสีขาว มีกลีบดอกโค้ง ห้ากลีบค่ะ หอมจัด แล้วก็ผลก็จะมีผลรี เมื่อสุกก็จะเป็นสีแดงนะคะ มีต่อมผิวที่มีน้ำมันด้วย ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ เนื้อไม้ของต้นแก้วจะมีสีขาวนวล มีเสี้ยนลายสวยงาม เกิดตามป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณค่ะ สรรพคุณโดดเด่นของเขาก็คือขับความชื้นในร่างกายนะคะ ขับลมบำรุงธาตุ เจริญธาตุไฟในกายค่ะ สรรพคุณสมุนไพรเขาก็มีดังนี้นะคะ ในใบค่ะ รสร้อนเผ็ดขม จะใช้ขับโลหิตฤดูสตรี บำรุงธาตุ แก้จุกเสียดแน่นท้อง ขับผายลม
จัง
นะคะ
หอมด้วย
บรรเทาอาการปวดฟันได้ ขับพยาธิตัวตืด แก้บิด แก้ท้องเสียนะคะ
ดอกเยอะมาก
ถ้าเป็นดอกก็จะช่วยในการย่อยอาหารนะคะ แก้ ในเรื่องของไขข้อ แก้ไอ แล้วก็แก้เวียนศีรษะค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะแนะนำสรรพคุณของชาดอกแก้วนะคะ ก็คือช่วยในการทำงานของไตบำรุงไต แล้วก็คนที่เป็นเบาหวานนะคะ น้ำตาลในเลือดสูงมากก็ควรจะทานป้องกันได้ค่ะ ก็วิธีทั่วไปก็คือนำเอาเก็บดอกแก้วอะค่ะ ตอนเช้ามืดเลยนะคะ เพื่อจะได้สารยาดีๆ แล้วก็ล้างให้สะอาดผึ่งในที่ร่มนะคะ พอมีลมผ่านไม่ให้ตากแดดเนาะ เพราะว่าสีมันจะไม่สวยแล้วก็เสียสรรพคุณไป ตากให้แห้งสนิทแล้วก็เก็บใส่ขวดที่มีฝาปิดนะคะ ก็นำมาชงกับ น้ำร้อนดื่มเป็นชาปกติทุกเช้าค่ะ ชาดอกแก้วเนี่ยก็จะช่วยลดการอุดตันของเส้นเลือดที่มาเลี้ยงไตนะคะ แล้วก็ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงของคนที่เป็นเบาหวานค่ะ ลดความผิดปกติของรูปร่างของไต ช่วยให้ไตฟอกเลือดทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดลง ก็ใช้เป็นตัวบำรุงไตให้แข็งแรงนะคะ ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไตวายหรือไตเสื่อมไปแล้ว อันนั้นก็ควรจะไปพบแพทย์ให้เป็นการดูแลของแพทย์โดยเฉพาะค่ะ
สำหรับรากนะคะก็มีรสเผ็ดขมสุขุม ใช้แก้ปวดเอว แก้ผื่นคันที่เกิดจากความชื้น แก้ฝีฝักบัวที่เต้านม ฝีในมดลูก แก้แผลคัน พิษแมลงสัตว์กัดต่อยอะค่ะ
ก็หวังว่าคงจะได้ความรู้กันบ้างนะคะ แล้วคราวหน้าก็จะนำดอกไม้ต้นไม้ที่สวยงามมาฝากท่านอีกนะคะ ขอขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ